ครับ ครับผม ก็ขอสวัสดีนะครับ นักศึกษาสกรระดับอำเภอจุน และก็ผู้ที่ สนใจนะครับ ในการติวเข้มออนไลน์นะครับ ในเรื่องของการทำข้อสอบนะครับ ปลายภาคที่จะมาถึงนะครับ สำหรับสกรอำเภอจุนของเราครับจะทำการติวในส่วนของประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 นะครับ เป็นต้นไปนะครับ สำหรับวันนี้ครับก็ก่อนอื่นก็ขอแนะนำตัวก่อนแล้วกันครับกับผมครูเหมือนครับกษดิตประชาครับ ครูกศนตำบลทุ่งทองนะครับ สังกัดสกรระดับอำเภอจุนจังหวัดพะเยาครับ วันนี้เราจะกลับมาพบกันในรายวิชาการป้องกันการทุจริตนะครับ รหัสวิชาสค02022 ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นนะครับ ซึ่งมีจำนวนข้อสอบทั้งหมดนะครับ ที่จะใช้มาติวในวันนี้ก็มีจำนวน 20 ข้อนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ นักศึกษาน่าจะเตรียมกระดาษ เตรียมปากกา เตรียมสมุดนะครับ มาจดนะครับ เพื่อได้แนวข้อสอบกันนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ ข้อ 1 ครับ การตัดสินใจ นะครับที่คำนึงถึง ผลประโยชน์ส่วนรวมหมายถึงอะไรนะครับ การตัดสินใจที่คำนึงถึงผลประโยชน์ส่วนรวมหมายถึงอะไร นะครับกอไก่เลือกสิ่งที่ได้ผลประโยชน์สูงสุดสำหรับตัวเอง ขอไข่เลือกสิ่งที่ส่งผลดีต่อคนหมู่มาก ขอควายเลือกสิ่งที่ทำให้ตนเองเสียประโยชน์น้อยที่สุด งองูเลือกสิ่งที่เพิ่มนะครับช่วยเพิ่มทรัพย์สินส่วนตัว นักศึกษาคิดว่าข้อไหนครับ การตัดสินใจคำนึงถึงผลประโยชน์ส่วนรวมนะครับคำตอบที่ถูกก็คือนะครับ คำตอบที่ถูก ก็คือการเลือกสิ่งนะครับ ที่ส่งผลดีต่อคนหมู่มากนะครับ ข้อขอไข่นั่นเองนะครับ ส่วนอย่างอื่นเนี้ยก็จะเป็นในเรื่องของการเห็นประโยชน์ส่วนตัวมากกว่านะครับ ต่อไปนะครับ
กดครับ เวลาปิดกดปิดมันต้องจำชนะจำชนะ นะมันบัง
อยู่หลังนี้ได้
กดบนทำดีเลย นะกดบ่ต้องกดนี่แหละกดแตะแตะ เออ ถ้าจะเขียนก็แตะแล้วก็เขียน
ต่อไปครับ ตัวอย่างของการใช้ ตัวอย่างของการให้ความสำคัญกับผลประโยชน์ส่วนรวมคือข้อใดครับ ข้อที่2นะครับกอไก่ครับลดการใช้พลาสติกเพื่อช่วยลดขยะ ขอไข่ใช้เครื่องไฟฟ้าเก่าจนคุ้มค่า ใช้รถยนต์ขอควายครับใช้รถยนต์ส่วนตัวเพราะสะดวกกว่างองูซื้อสินค้าเพราะได้ส่วนลดมากนะครับตัวอย่างของการใช้การให้ความสำคัญกับผลประโยชน์ส่วนรวมคือปัจจัยคือข้อใดนะครับคือข้อใดนะครับคำตอบที่ถูกก็คือการลด การใช้พลาสติกเพื่อช่วยลดขยะนั่นเองนะครับคือข้อกอไก่นะครับ ข้อที่3นะครับ การแบ่งปันข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อชุมชนถือเป็นการคำนึงถึงข้อใดครับ การแบ่งปันข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อชุมชนถือเป็นการคำนึงถึงข้อใดกอไก่คือ การดูแล นะครับตนเองขอไข่ผลประโยชน์ส่วนรวมขอควายการปกป้องสิทธิส่วนตนนะครับงองูการพัฒนาศักยภาพส่วนบุคคลนะครับนักศึกษาคิดว่าข้อไหนถูกครับ เฉลยนะครับเฉลย คำตอบที่ถูกก็คือ ผลประโยชน์นะครับ ผลประโยชน์ส่วนรวมนั่นเองนะครับ ผ่านมาทั้งหมด3ข้อแล้วนะครับ3ข้อนะครับข้อที่4นะครับ พฤติกรรมใดครับต่อไปนี้ สะท้อนการเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตน เมื่อกี้ประโยชน์ส่วนรวมนะครับตอนนี้ประโยชน์ส่วนตนนะครับกอไก่ ทิ้งขยะลงในถังที่จัดเตรียมไว้ ขอไข่แซงคิว นะในสถานที่สาธารณะ คอควายช่วยงานอาสาสมัครในชุมชน นะครับ งองูร่วมมือกับเพื่อนปลูกต้นไม้ในโรงเรียนนะครับ นักศึกษาคิดว่า ข้อไหนครับแสดงถึงพฤติกรรมที่สะท้อนถึงการเห็นประโยชน์ส่วนตนนะครับ คำตอบที่ถูกนะครับก็คือ นะครับ การแซงคิวนะครับในสถานที่สาธารณะนั่นเองนะครับก็คือเป็นการเห็นประโยชน์ส่วนตนมากกว่าประโยชน์ส่วนรวมนะครับอย่างข้ออื่นๆเนี่ยนะครับก็จะเป็นในเรื่องของประโยชน์ ส่วนรวมมากกว่านะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปข้อที่5นะครับการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างไรที่ถือว่าเป็นการคิดถึงประโยชน์ส่วนรวมนะครับ นักศึกษาฟังคำถามให้ดีๆนะครับการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างไรที่ถือเป็นการคิดถึงประโยชน์ส่วนรวมนะครับ กอไก่ใช้น้ำอย่างประหยัด ขอไข่ ใช้ไฟฟ้าเต็มที่ในเวลาสั้นๆ ขอควาย ใช้ถุงพลาสติกทุกครั้งที่ซื้อของ งองูใช้น้ำจากแหล่งธรรมชาติโดยไม่คิดถึงผลกระทบนะครับ คำตอบที่ถูกก็คือข้อนะครับ กอไก่นะครับการใช้น้ำ นะครับอย่างประหยัดนั่นเองนะครับ ต่อไปข้อที่6ครับ จริยธรรมข้อใดที่เกี่ยวข้องกับการต่อต้านการทุจริตมากที่สุด จริยธรรมข้อใดนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับ นะครับ ที่เกี่ยวข้องกับ การต่อต้านการทุจริตมากที่สุดนะครับ กอไก่นะครับการรู้จักออม นะครับขอไข่การซื่อสัตย์สุจริต คอควายการแบ่งปันผู้อื่นนะครับงองู การมุ่งมั่นให้ ในความสำเร็จนะครับ คำตอบที่ถูกก็คือข้อขอไข่ครับ การซื่อสัตย์แล้วก็สุจริตนั่นเองนะครับ ต่อไปครับ ข้อที่7การกระทำใดต่อไปนี้นะครับแสดงถึง จิตพอเพียงต่อต้านการทุจริตนะครับการกระทำใดต่อไปนี้นะครับที่ แสดงถึง นะครับ จิตพอเพียงต่อต้านการทุจริตนะครับกอไก่ ช่วยเพื่อนทำการบ้านแลกค่าตอบแทน ขอไข่แจ้งเจ้าหน้าที่ นะครับเมื่อพบเห็นการคอร์รัปชัน ขอควาย ปล่อยผ่านเมื่อเห็นคนอื่นทำผิดงองูใช้เส้นสายในการสมัครงานนักศึกษาคิดว่าข้อไหนถูกครับ คำตอบที่ถูกก็คือข้อขอไข่นะครับ แจ้งเจ้าหน้าที่เมื่อพบเห็นการคอร์รัปชันนั่นเองนะครับ ต่อไปครับ <coughs> ข้อที่8การน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ชีวิตประจำวัน ช่วยลดการทุจริตได้อย่างไรนะครับกอไก่ลดความอยากได้อยากมีจนเกินตัวนะครับขอไข่สร้างรายได้เพิ่มขึ้นทันที ขอควายส่งเสริมการใช้จ่าย ฟุ่มเฟือยนะครับงองูเพิ่มการแข่งขันในสังคม คำตอบที่ถูกก็คือนะครับเราน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้นะครับเพื่อลดการทุจริตก็คือนะครับลดความอยากได้อยากมีจนเกินตัวคือข้อกอไก่นะครับ ต่อไปครับข้อต่อไปข้อที่9นะครับพฤติกรรมใดต่อไปนี้ถือเป็นการ ทุจริตนะครับถือเป็นการทุจริตกอไก่นะครับ ใช้สิทธิส่วนตัวในการวิจารณ์นโยบายนะครับ ขอไข่เบิกค่าใช้จ่าย เกินจริงจากหน่วยงานขอควายบริจาคสิ่งของให้ผู้ยากไร้นะครับงองูแบ่งความรู้ให้เพื่อนร่วมงานนะครับแบ่งปันความรู้ให้เพื่อนร่วมงานนะครับคำตอบที่ถูกก็คือนะครับเบิกค่าใช้จ่ายเกินจริงจากหน่วยงานนั่นเองนะครับถือเป็นการทุจริตนะครับ ข้อที่10นะครับการเป็นพลเมืองที่ดีนะครับตามหลักจิตพอเพียงต่อต้านการทุจริตนะครับควรทำสิ่งใดนะครับ กอไก่เพิกเฉยเมื่อเห็นผู้อื่น นะครับทำผิดขอไข่ร่วมมือปกปิดคอร์รัปชัน นะครับ ขอควายปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดนะครับงองูหาผลประโยชน์ส่วนตัวจากหน่วยงานของรัฐนะครับ แล้วนักศึกษาคิดว่าข้อไหนถูกครับ คำตอบที่ถูกก็คือการปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดนั่นเองครับคือข้อคอควายนะครับ ต่อไปข้อที่11มาครึ่งทางแล้วนะครับ คุณครูหวังว่านักศึกษาคงจะทำข้อสอบแล้วก็ ถูกนะครับคำตอบถูกนะครับ ข้อใดคือความหมายของคำว่าพลเมืองนะครับ พลเมืองกอไก่คนที่เกิดในประเทศนั้นๆ ขอไข่คนที่มีหน้าที่รับผิดชอบต่อสังคม นะครับ ขอควายคนที่มีเงินจำนวนมาก งองูคนที่เป็นสมาชิกประเทศนั้นๆนะครับคำตอบที่ถูกก็คือนะครับ ความหมายของว่าพลเมืองนะครับคือคนที่มีหน้าที่รับผิดชอบต่อสังคมนั่นเองครับถือว่าเป็นพลเมืองนะครับ สำหรับเรานะครับยังเป็นประชาชนอยู่นะครับพลเมืองนะครับพลเมืองก็เขาเรียกว่ามีจิตสำนึกในเรื่องของความรับผิดชอบนะครับ ต่อสังคมนั่นเองนะครับ ต่อไปครับสิทธิของพลเมืองในระบอบประชาธิปไตยนะครับ คือข้อใดครับ สิทธิของพลเมืองในระบอบประชาธิปไตยคือข้อใดกอไก่การมีสิทธิเลือกตั้งขอไข่การไม่ต้องเสียภาษี คอควายการไม่ต้องรับผิดชอบต่อสังคมงองูการไม่เคารพกฎหมาย นักศึกษาคิดว่าสิทธิของพลเมือง ในระบอบประชาธิปไตยของเราเนี่ยนะครับคือข้อใด เฉลยครับคือข้อกอไก่ครับการมีสิทธิ์เลือกตั้งนั่นเองนะครับอย่างอื่นก็ไม่ใช่นะครับ นะอื่นไม่ใช่นะครับเพราะว่าเป็นการขัดนะเป็นการขัด ข้อใดคือการกระทำนะครับ ข้อใดคือการกระทำ ที่เป็นความรับผิดชอบของพลเมืองนะครับข้อที่13แล้วนะครับ กอไก่ไม่ทำตามกฎหมาย ขอไข่การเลือกตั้ง คอควายการคัดค้านทุกๆกฎหมายงองูการไม่เคารพผู้อื่น ข้อใดคือการกระทำที่เป็นความรับผิดชอบของพลเมือง นะคำตอบที่ถูกคือข้อขอไข่ครับการเลือกตั้งนั่นเองนะครับส่วนข้ออื่นๆนั้นเป็นการทำที่ขัดต่อกฎหมายนะครับ ต่อไปครับข้อที่14นะครับความรับผิดชอบต่อสังคมหมายถึงอะไรครับ ความรับผิดชอบต่อสังคมหมายถึงอะไรกอไก่นะครับการละเลยต่อปัญหาของสังคมขอไข่การช่วยกันแก้ไขปัญหาต่างๆในสังคม คอควายการปกป้องผลประโยชน์ส่วนตัว งองูการไม่สนใจการเมืองนะครับความรับผิดชอบต่อสังคมหมายถึงอะไรนะครับ คำตอบที่ถูกก็คือนะครับข้อขอไข่ครับการช่วยแก้ไขปัญหาต่างๆในสังคมนั่นเองนะครับเนาะเราต้องช่วยกันนะครับ ทุกๆคนเลยนะครับ ต่อไป ข้อที่15นะเหลืออีก5ข้อนะครับ ข้อใดไม่ใช่บทบาทของพลเมืองในสังคม ข้อใดไม่ใช่นะครับบทบาทของพลเมืองในสังคมนะครับกอไก่การดูแลสิ่งแวดล้อม ขอไข่การเคารพสิทธิ์ของผู้อื่น คอควายการฝ่าฝืนกฎหมายงองูการกระทำเพื่อสังคม นักศึกษาคิดว่าข้อไหนครับไม่ใช่บทบาทของพลเมืองในสังคม นะครับ การดูแลใช่นะครับการเคารพสิทธิผู้อื่นใช่การทำงานเพื่อสังคมใช่แต่สำหรับการฝ่าฝืนกฎหมายนะครับไม่ใช่บทบาทของหน้าที่พลเมืองเรานะครับคำตอบที่ถูกคือข้อคอควายนั่นเองนะครับ ต่อไปข้อที่16เหลืออีก4ข้อนะครับ ความโปร่งใสในการบริหารราชการ หมายถึงข้อใดนะครับความโปร่งใสนะครับในการบริหารราชการหมายถึงข้อใดกอไก่ การทำงานที่ปกปิดข้อมูล ขอไข่ การให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการตรวจสอบ ขอควายการอนุมัติที่รวดเร็ว งองูการใช้อำนาจโดยไม่มีการตรวจสอบนะครับความโปร่งใสนะครับในการบริหารราชการนะครับเราควรให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการตรวจสอบนั่นเองคำตอบที่ถูกก็คือข้อขอไข่นะครับ ต่อไปหน่วยงานใดนะครับ หน่วยงานใดมีหน้าที่สำคัญในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในประเทศไทยครับ กอไก่สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง ขอไข่สำนักงานปปช.ขอควายกรมควบคุมมลพิษ งองูกระทรวงเกษตร และสหกรณ์นักศึกษาคิดว่าหน่วยงานไหนใดครับที่ว่า มีความสำคัญในเรื่องของการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในประเทศไทยนะครับคำตอบที่ถูกคือ ข้อขอไข่นะครับ สำนักงานปปช.นะครับสำนักงานปปช.นั่นเองนะครับ ต่อไปข้อที่18นะครับ การเข้าร่วมโครงการคนไทยไม่ทนต่อการทุจริต สะท้อนถึงบทบาทใดของประชาชนครับ การเข้าร่วมโครงการคนไทยไม่ทนต่อการทุจริต สะท้อนต่อ บทบาทใดของประชาชนนะครับกอไก่บทบาทผู้บริโภค ขอไข่บทบาทพลเมืองที่ดีขอควายบทบาทผู้ให้บริการงองูบทบาทผู้ปกครองนะครับนักศึกษาคิดว่าข้อไหนนะครับ เป็นบทบาทในเรื่องของ พลเมืองที่ดีนั่นเองครับคำตอบที่ถูกคือข้อขอไข่นะครับ นะต่อไปครับข้อที่19นะครับข้อที่19การรับสินบนเข้าข่ายความผิดในข้อใดนะครับการรับสินบน เข้าข่ายความผิดในข้อใดกไก่ การละเมิดสิทธิส่วนบุคคล ขอไข่การกระทำที่ขัดต่อ จริยธรรม ขอควายการทุจริตในราชการงองูการ ข่มขู่ผู้อื่นนะครับเนาะการรับสินบนเนี่ยนะครับเข้าข่ายความผิดในข้อใดนะครับ คำตอบที่ถูกก็คือนะครับ ขอควายครับการทุจริตในหน้าที่ราชการนั่นเองนะครับ ต่อไปข้อสุดท้ายนะครับข้อที่20นะครับ ข้อใดเป็นพฤติกรรมที่สะท้อนถึงการต่อต้านการทุจริต ข้อใดเป็นพฤติกรรมที่สะท้อนถึงการต่อต้านการทุจริตกไก่ไม่ให้ความสนใจเรื่องการตรวจสอบงบประมาณขอไข่ ปิดบังข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อการตรวจสอบ ขอควายร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐในการตรวจสอบ งองูใช้ตำแหน่งหน้าที่ในทางที่ผิดนักศึกษาคิดว่าพฤติกรรมใดครับที่สอดคล้องถึงการต่อต้านการทุจริตนะครับ มีข้อไหนคำตอบที่ถูกที่สุดนะครับ ก็คือข้อคอควายครับร่วมมือกับหน่วยงานในการตรวจสอบนะครับในการตรวจสอบ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านักศึกษาสกร นะครับระดับอำเภอจุนของเราแล้วก็นักศึกษาสกรนะฮะต่างอำเภอต่างท้องที่ต่างท้องถิ่นแล้วก็ผู้ที่สนใจทั่วไปนะครับจะทำ แนวข้อสอบนะครับที่คุณครูได้พาพวกเรานะครับทำการติวเข้มในวันนี้นะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า หลังจากทำการติวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนักศึกษาก็จะกลับไปทบทวนอ่านหนังสือกันนะครับเพื่อจะได้ให้มีคะแนนที่ดีๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับกับผมนะครับก็คงขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ในรายวิชาต่อไปในครั้งหน้าละกันนะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ